สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจ้ใหญ่ชวนกินมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำเมนูลาบหมูยอ กันนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมที่เราใช้ก็จะมีหอมแดงซอย ใบสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง ต้นหอมซอย หมูยอ น้ำมะนาว พริกป่น น้ำปลา ข้าวคั่ว และพริกแดงซอย เรามา เริ่มทำกันเลยนะคะ หลังจากเตรียม หมูยอเราก็นำไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว ใส่ลงมาเลยครับ พริกแดงซอย ใส่ลงมาเลย พริกป่น ตามด้วยหอมแดงซอย คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเลยนะคะ คน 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 ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงมาเลยจ้า คนให้เข้ากันแล้วก็ ใส่หมูยอที่เราลวกแล้วก็หั่นเป็น ชิ้นๆอย่างนี้นะคะ หั่น ตามใจชอบนะคะ จะหั่นเป็น กลมๆหรือว่าจะหั่นเล็กกว่านี้หรือ ลูกเต๋าแบบ อื่น ก็ตามสะดวก ของผู้รับประทานเลยนะจ๊ะ คนให้หมูยอเข้ากับตัว น้ำลาบที่เราผสมไว้นะคะ หลังจากนั้นเราจะ ใส่ ต้นหอมซอยลงมาเลยจ้า ต้นหอมซอยแล้วก็ ผักชีฝรั่งใส่ลงมาเลย คนให้ ส่วนผสมต่างๆเข้ากันอีก ครั้งหนึ่งนะคะ คนเลยจ้า อืม ตอนนี้สีสันออกมาหอมมากนะคะ ใส่ผักสะระแหน่ลงมาเลยจ้า ผักสะระแหน่ก็เด็ดเอาแต่ตัวใบๆมันนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีก พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตอนนี้ จัดใส่จานที่เราเตรียมไว้ ที่มีผัก ผักก็แล้วแต่นะคะ ผักตามชอบเลยนะคะ ผักกิน คู่กับตัวลาบหมูยอ เสร็จแล้วจ้า หมูยอจากเจ้ใหญ่ชวน ลาบหมูยอจากเจ้ใหญ่ชวนกินชวนเที่ยววันนี้ ออกมาหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ วันนี้เจ้ใหญ่ชวนกิน ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอที่ช่องเจ้ใหญ่ชวนกินชวนเที่ยว ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์ <laughs> กดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดวิดีโอต่อไปของเจ้ใหญ่นะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า